สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านมือสอง by ไพวันนะคะ จะพามาชมบ้านหมู่บ้านลลิลโครงการแลนซิโอ หมู่บ้านนี้นะคะจะอยู่ตรงเส้นสามารถเข้าทางเพชรเกษม81ได้ค่ะ กับทางถนนบางบอนมันจะทะลุกันนะคะ อยู่ตรงสี่แยกหนองแขมค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาอัปเดตคลิป บ้านต่างๆ แต่วันนี้ก็จะพามาชมแต่หลังนี้จริงๆก็ติดจองแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ายังไงก็จะพามาชมว่าการตกแต่งเป็นยังไงนะคะ เชิญค่ะ หลังนี้จะเป็นหลังหัวมุมเลยนะคะ ไปชมข้างในกันค่ะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ จอดรถได้ 1 2 3 4 น่าจะได้ประมาณ 4 คันเลยค่ะตรงนี้ มีพื้นที่ด้านหน้านะคะ เป็นสนามหญ้า อันนี้ก็คือจะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ ที่ เชื่อมกับห้องนั่งเล่น เนี่ยค่ะ มีพื้นที่เหลือด้านข้างนิดหน่อยค่ะ ไว้ปลูก ต้นไม้ ต่างๆนะคะ อันนี้จะสามารถเข้าได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านหน้าคือจะมีประตูกระจกเลื่อนอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านข้างที่ติดกับโรงจอดรถอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องใต้บันไดค่ะ สามารถเก็บของได้ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ มีไฟติดอะไรเรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นอันนี้ก็คือจะเชื่อม กับประตูด้านหน้าที่เมื่อกี้หนูชี้ให้ดู ก็คือสามารถวางโซฟาวางทีวีอะไรตรงนี้ ได้เลยค่ะมุมนี้ พออีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะมี ห้องครัวค่ะ ตรงนี้ก็จะมีการปูกระเบื้องใหม่นะคะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวใหม่ จะมีประตูตรงนี้ด้านหลังต่อเชื่อมกับด้านหลังสามารถทำเป็นซักล้างอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือปูกระเบื้องใหม่ ชั้นหนึ่งนะคะก็จะมี ห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ พาไปชมข้างบนกันนะคะ